ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะมาเจอกันนะคะในคาบโฮมรูมเนาะวันนี้นะคะเราจะมา อ่านนะคะฝึกอ่านเนาะแล้วนักเรียนก็ไปฝึกเขียนเพิ่มเติมนะคะ คำพื้นฐานหน้า9ค่ะพร้อมนะนักเรียนฝึกอ่านนะคะแล้วก็ต้องฝึกเขียนนะคำบางคำดูอ่านง่ายแต่เขียนยากก็มีคำที่หนึ่งอ่านตามนะคะต้องมีจรรยาบรรณที่ดี อ่านตามค่ะ
ต้องมีจรรยาบรรณ
ค่ะ คำที่สองปูนตราจระเข้
ปูนตาจระเข้
จระเข้
ดูคำว่า
บริสุทธิ์
อากาศที่บริสุทธิ์
อากาศที่บริสุทธิ์
อย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าจองเวร
เราจองเวรซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
จรวดความเร็ว
เสียงอะไรเอ่ยทำไมมันวีดวิวจังเลย ดูข้อ5ค่ะ
คนร้ายก่อความ
จรวด ความเร็วสูง
จรวดความ
จรวด
เร็วสูง
สูง
อ่านว่าจรวดนะคะจรวดนะลูกนะ คนร้ายก่อความจลาจล
คนร้ายก่อความ
คนร้ายก่อความจลา
จลาจล
ข้อ7อย่าเป็นคนหยิ่งจองหอง
อย่าเป็น
อย่า เป็นคน
คน
จองหอง
ตัวนี้อ่านว่าหยิ่งนะคะหยิ่งนะ ต่อไปข้อ8ค่ะนิสัยจอมปลอมมาก
นิสัยจอมปลอมมาก
นิสัยจอมปลอมมาก
ค่ะข้อ9จักรยานสีแดงของน้อง
จักรยานสีแดงของน้อง
จักรยานสีแดงของน้อง
ของ
ข้อ10ค่ะมหาจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดิ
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 ทีนี้มาดูคำยากนะคะนักเรียนดูคำที่หนึ่งคำว่าจรรยาบรรณนะลูกนะจรรยาบรรณจรรยาบรรณฝึกเขียนกวินภพฝึกเขียนนะคะจันตัวนี้จอรอหันถูกไหมคะ จันจอรอหันแล้วยออาญาเลยนะคะ นี่ดูดีๆนะดูดีๆนะ คำว่าจันตัวนี้จันรอหันนะคะคำว่าบันก็บอรอหันเหมือนกันนะคะแต่ว่ามีอะไรคะมีนอเนนสะกด คำนี้คำว่าจรรยาบรรณนะคะจรรยาบรรณได้หรือยังคำนี้ได้หรือยัง ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูหลิงพาอ่านให้เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยนะกลับมาดูนะคะหน้าถัดไป ทีนี้หน้า9แล้วนะคะต่อไปเป็นหน้าที่10นะคะ ต่อมาเป็นหน้าที่10เดี๋ยวนะ หน้าที่9แล้วก็หน้าที่10ใช่ไหมคะ มาดูหน้าที่10ค่ะ นะลูก ทำไมมันเลื่อนไม่ได้ ดูหน้าที่10นะคะ เดี๋ยวครูหลิงทำใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง มองเห็นไหมคะลูก มองเห็นไหมมองเห็นเนาะ พาอ่านให้ครบ3หน้าก่อนนะตั้งแต่หน้าที่9 10 11นะคะ ดูข้อที่1ค่ะ อันนี้คือหน้า10แล้วนะลูกนะหน้า10นะคะ ข้อที่1อ่านตามนะคะฝึกอ่านหมอกเข้าปกคลุมพื้นที่
มองเข้า พื้นที่
กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรมการปกครอง ส่วนท้องถิ่นข้อที่3ปฏิกิริยาของสารเคมี
ปฏิกิริยาของสารเคมี
ค่ะอ่านนะฝึกอ่านนะอิทธิพัฒน์ดูกับครูหลิงหรืออิทธิพัฒน์ดูที่หน้าจออื่น อิทธิพัฒน์ดูอะไรอยู่ครับทำไมหน้าเงยไปข้างหน้าลูกไม่เห็นอ่านพร้อมเลย ข้อที่4เทวดาปกปักรักษา
เทวดาปกปักรักษา
ข้อที่5ประโยคปฏิเสธ
ประโยชน์ปฏิเสธ
ข้อที่6หมอกำลังปฐมพยาบาลคนไข้
หมอกำลังปฐมพยาบาลคนไข้
ข้อที่7ครูปฐมวัยน่ารัก
ครูปฐมวัยน่ารัก
น่ารัก
ข้อที่8ปรบมือเข้าจังหวะ
ปรบมือ
ข้อที่9ช่วยกันประคับประคอง
ช่วยกันประคับประคอง
ประคับนะคะประคับประคอง ข้อที่10ช่างประดิษฐ์กำลังทำประตู ช่างประดิษฐ์กำลังทำประตูนะคะครูหลิงแคปหน้าจอไว้ก่อนนะ เผื่อเพื่อนที่ นะมีไหมใครที่ยังไม่ได้มาเอา ในส่วนของ ใครที่ยังไม่ได้มาเอาในส่วนของ ตัวนี้มีไหม ตัว สมุดเล่มเล็กหรือว่าหนังสือหรือสมุดน่ะ
ผมยังไม่มีครับเล่มสองครับ
มาเอานะลูกมาเอานะ ยังไม่มีน่ะต้องมาเอาค่ะ
เล่มสองผมยังไม่มี
รวมทั้งมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ด้วยนะ เรียนฟรีนะคะ ไม่งั้นได้จ่ายเงินค่าสมุดเองนะ ต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นรับนะคะลูกมาดูหน้าที่11ค่ะ หน้าที่11นะลูกนะ หน้าที่11ค่ะดูต่อไปเลยนะคะ เอาลงอีกนิดนึงใหญ่เกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก ให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันจะได้เห็นโอเค มาดูค่ะ หน้าที่11แล้วนะคะคำที่1ประท้วงทำให้เกิดประเด็นขึ้นมา อ่านค่ะ
ประท้วงทำให้เกิดประเด็นขึ้นมา
ขึ้นมา
กมลพัฒน์ทำไมครูหลิงไม่เห็นหน้ากมลพัฒน์ล่ะคะแล้วหนูอ่านตรงไหนอะลูกไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย ไม่เห็นหน้าจอข้อที่2ค่ะ ประทับใจในการแสดง
ประทับใจในการแสดง
ข้อที่3คุยกันด้วยความประนีประนอม
คุยด้วยกัน
คุยกันด้วยความประนีประนอม
ข้อที่4ประเพณีลอยกระทง
ประเพ
ประ
ณี
เพณีลอยกระทง
กระทง
ค่ะข้อที่5อย่าประมาทในการใช้ชีวิต
อย่าประมาทใน
อย่า
จะ
การใช้
ประมาท
ประมาท
ชีวิตประโยชน์
ในชีวิต
การศึกษาสวัสดิ
ข้อที่ 6 เดี๋
การ
ยวค่ะ เดี๋ยวรอไปพร้อมๆกันลูก ข้อที่6ประโยชน์ของการศึกษา
ประโยชน์ของการศึกษา
ประโยชน์ของการศึกษา
ข้อที่7ประวัติศาสตร์การสู้รบ
ประวัติศาสตร์การ
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์การสู้รบ
สู้รบ
ข้อ8ประสิทธิภาพการใช้งาน
ประสิทธิภาพการใช้งาน
ประสิทธิภาพในการใช้งาน
การใช้
ข้อ9วัตถุประสงค์ของเรื่อง
วัตถุประสงค์ของ
วัตถุประสงค์ของเรื่อง
ข้อ10ปราดเปรื่องเรื่องความคิด
ปราดเปรื่องเรื่องความคิด
ปราดเปรื่องเรื่องความคิด
ตอนนี้ นะคะเอาใหม่นะ เดี๋ยวนะ งานของครูหลิงไปไหนล่ะตะกี้เนี่ยข้อที่10เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะเดี๋ยวครูหลิงจะลงในส่วนของนะคะ ตัว คำพื้นฐานให้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยคำพื้นฐานก็นะไม่ได้มาเอาเล่มเมื่อนักเรียนไม่ได้มาเอาเล่มนะคะจะทำให้นักเรียนนั้นเนี่ยนะคะไม่มีตัวอ่านฉะนั้นครูหลิงก็จะลงในไลน์ให้ในวันนี้ วันนี้ค่ะฝึกเขียน ตามคำสั่งนะ ให้ฝึกเขียนทั้ง3หน้าเนี้ย ใส่กระดาษมานะคะใส่กระดาษมาแล้วลงชื่อทุกคนเลยนะคะลงชื่อทุกคนเลยฝึกเขียนเพราะว่าอะไรนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูหลิงให้เขียนนะคะแล้วยังมีคนเขียนผิดมาเยอะซึ่งตรวจพื้นฐานแล้วอุ้ยตายแล้วแสดงว่ามันต้องดูนะลูกนะต้องดูว่าคำฉันเขียนถูกหรือยังอย่างคำว่าจรรยาบรรณเมื่อกี้ใช่ไหมคะจันจรรยอยานะยออายาแล้วก็คำว่าบันเนี่ยต้องบรรนเนน ถ้าเราฝึกเราจะเขียนได้ทุกคำนะคะเห็นเพื่อนหลายๆคนฝึกแล้วก็โอเคนะเขียนได้ถูกแต่คนที่ไม่ฝึกนะคะมันก็จะทำให้เราเขียนไม่ได้นะลูกนะคะเอาละนะคะเปิดหน้ากล้องแมนณัฐพิมลอิทธิพลเอกวิทย์อาศินีครูหลิงจะแคปหน้าจอครั้งสุดท้ายแล้วนะคะแล้วให้นักเรียนไปพักเพื่อที่จะเรียนในคาบที่1ต่อไป เปิดหน้ากล้องนะคะเร็วด่วนเลยลูก อย่าปิดครูหลิงบอกแล้วว่าอย่าปิดนะคะ โอเค เอกวิทย์อยู่ไหมเอาเช็คชื่อก่อนละกันนะ โฟก คนไหนไม่เปิดกล้องครูหลิงไม่เห็นแล้วก็ไม่ ปิดกล้องไว้ไม่เห็นชื่อด้วยนะจะ ตกลงอิทธิพลอยู่ไหมคะ อิทธิพลอยู่ไหมคะ อยู่นะ เลขที่1ไม่อยู่แน่นอนไม่ได้ยินเสียงขานชื่อเลขที่1
มาครับ
เลขที่2
มาค่ะ
เลขที่3นัทพิมลกำลังเข้ามาเมื่อกี้นัทพิมลเด้งออกเลขที่4
มาครับ
เลขที่5
มาค่ะ
ครูค่ะ เมื่อกี้หนูหลุดค่ะ
จ้าครูหลิงเห็นแล้วค่ะเลขที่3
มาค่ะ
เลขที่6
มาครับ
เลขที่7
มาครับ
เลขที่8
มาครับ
เลขที่9
มาค่ะ
เลขที่10 เลขที่10ครูหลิงเห็นนะแต่อยากได้ยินเสียง <laughs> เลขที่11เลขที่11 11อนบ อนบหายไปไหน อนบอนบอนบ เลขที่12
มาค่ะ
เลขที่13ปิยนาเลขที่14
มาค่ะ
<laughs> เลขที่15
มาครับ
เลขที่16วรภพ ไม่มาเลขที่17
มาครับ
เลขที่18เลขที่18เลขที่19เลขที่19สงสัยเลขที่19ไม่มาแน่นอนเลย ดีโด ดีโด มาไหม
มาครับ
มาครับก็เปิดไมค์ให้ครูหลิงได้ยินเสียงเลขที่20
มาครับ
21
มาครับ
เลขที่22
มาค่ะ
23
มาค่ะ
24
มาค่ะ
25ไม่มา26ไม่มาเลขที่27
เห็นแล้วเนี่ย ถุมโปงเห็นแล้วเนี่ย
28
เห็นเขาเช็คชื่ออยู่
28
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
หนาว
อาซินีอาซินี
เอามา
28ขานชื่อแล้ว
โลค่ะ
เลขที่29 29นาวา30อ้าวนะคะวันนี้ขาดหลายคนเลยโอเคค่ะโฮมรูมสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะให้นักเรียนไปฝึกเขียนนะคะแล้วก็เขียนส่งเลยนะทั้ง3หน้าเลยนะคะนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เยอะหรอกแต่ว่าครูหลิงอยากดูว่านักเรียนเขียนถูกหรือเปล่านะคะเขียนให้ถูกฝึกเขียนให้ถูกโอเคสำหรับโฮมรูมวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครูครับโรงเรียน ครูครับ
จ้า
โรงเรียนเปิดแล้วผมไม่เป็นสีแล้วผมไปแล้วผมจะได้